30 จังหวัดรับฝน 17 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก รายงานสภาพน้ำท่วมฉับพลัน พยากรณ์อากาศ 29-30 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคม 2564 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ รวมถึงเมื่อเช้านี้ มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกเลย หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกบ่อย แต่ยังไม่ได้น้ำท่านะครับในการทำการเกษตรกรรม หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง มีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์ ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันแล้วเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับภาพเหตุการณ์ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน โดยเมื่อวานนี้ 28 พฤษภาคม 2564 ในช่วงบ่ายนะครับ ที่บริเวณหนองคูอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้เกิดฝนตกหนักตกนานตกแช่นะครับทำให้การระบายของน้ำเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังที่บริเวณหนองคูรองรับน้ำนะครับจากทุกสารทิศทางระบายน้ำเดิมมีการก่อสร้างนะครับ ปิดกั้นทั้งหมด จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังอย่างที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับ ซึ่งนะครับหน่วยงานของราชการต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำออกนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมนะครับเกาะกลางถนน การสัญจรก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ไม่นานเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากเพจข่าวสารบ้านเฮา ส่วนในด้านเหตุการณ์ต่อไปนะครับ โดยนะครับเป็นภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ในบางพื้นที่นะครับก็มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ได้หล่อเลี้ยงต้นข้าวนะครับ ในการเจริญเติบโตของฤดูการทำนาของปีนี้นะครับ 2564 แต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนนะครับ ยังต้องการฝนในการหล่อเลี้ยงต้นข้าว เพื่อเติบโตงอกงามนะครับ ถึงอย่างไรก็ตาม แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ได้รับน้ำได้รับฝนกันอย่างทั่วหน้านะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากแอดมินยุทธนะครับ ส่วนนะครับในด้านของการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาของวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราชนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้เวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนนะครับใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า ระหว่างวันที่ 29 จนถึง 30 พฤษภาคม 2564 นะครับ โดยนะครับในวันนี้จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับ พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ รวมถึงอ่าวไทยนะครับ มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้นะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักในระยะนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางนะครับ แต่ยังคงทำให้ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับ ส่วนอ่าวไทยทางตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างนะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งนะครับในระยะนี้ ส่วนนะครับในการพยากรณ์อากาศของภาคเหนือ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 60% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนจะลดลงนะครับเหลือ 40% ของพื้นที่ แต่จะมีตกที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี และชัยภูมิ แค่ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของภาคกลางนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นที่อุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี และกาญจนบุรีนะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับ ในบางเขตบางพื้นที่ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับบริเวณภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น 40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำเข้ามานะครับของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนนะครับทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทยนะครับ จะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก กับจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี รวมถึงนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามัน ในวันนี้ฝนจะยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ 70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากนะครับจะเน้นที่ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จากการพัดนำเข้ามานะครับของลมตะวันตกเฉียงใต้ โดยนะครับตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า ตั้งแต่นะครับเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันนี้ 29 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ โดยในวันนี้นะครับทิศทางของฝนจะเพิ่มนะครับ โดยจะเน้นบริเวณตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่บริเวณภาคเหนือจนถึงภาคใต้เลยนะครับ จะเน้นฝนปานกลางถึงหนักที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงนะครับ ภาคใต้ตอนบนตอนกลางตอนล่าง ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ และภาคอีสานทางตอนบน อีสานด้านตะวันออกนะครับ ในวันนี้ก็ยังจะมีฝนเกิดขึ้นได้ ส่วนนะครับฝนจะลดลงที่บริเวณตรงกลางของประเทศไทยนะครับ และบริเวณอีสานตอนล่างนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูตามโมเดล ECMWF Windy.com โหมดปริมาณฝนสะสมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจน ปริมาณฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกและภาคกลาง รวมถึงอีสานตอนบนบางพื้นที่นะครับ และอีสานด้านตะวันออกในบางพื้นที่นะครับผม ส่วนตรงกลางของประเทศไทยนะครับ ฝนจะน้อยในวันนี้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ